มันก็มันก็น่ากลัวนะคะน่าน่ากลัวมากกว่าอย่างอื่นในการทดลองอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามเอาเชื้อออกมาข้างนอกนะคะเพื่อที่จะเอามาทดลอง infect ในหนูในอะไรต่างๆเนี่ย ก็ก็เป็นความหวังของนักวิทยาศาสตร์นะคะแต่พี่คิดว่ามันมันน่าจะมีเอ่อมีอะไรที่มารักษาได้นะคะคือเราก็ต้องพยายามต่อไปในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆนะคะสำหรับตัวเองก็คงแก่แล้วคงไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะก็คงได้ให้กำลังใจแต่ว่ามันอยากจะอยากจะบอกว่าเอ๊ะทำไม ทำไมสมัยก่อนนี่มันมันไม่ได้แพร่รวดเร็วทำไมตอนนี้มันแพร่รวดเร็วนะคะหรือว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยมันมีมันมีผลบ้างไหมซึ่งซึ่งตัวพี่เองคิดว่ามันมันมีผลนะคะภาวะโลกร้อนเราทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆมากมายเนี่ยเออโลกมันร้อนขึ้นแล้วก็อาหารการกินมันก็หายากขึ้นเอออย่างคนแอฟริกันเนี่ยนะคะเขาก็ต้องเดินทางเข้าป่าเข้าอะไรเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไปเอาผลไม้มากินเอาเนื้อมากินเนื้อสัตว์มากินซึ่งสัตว์พวกนี้ก็อาจจะถูกค้างคาวมากัดหรือว่าไปโดนมูลค้างคาวหรือผลไม้ที่ค้างคาวมากัดเล็กน้อยซึ่งเขาก็ไม่ได้สังเกตอยู่แล้วเนี่ยมันกระจายไปอย่างรวดเร็วนะคะจริงๆตัวที่เผยแพร่เป็นพาหะมากที่สุดก็คือค้างคาวนะคะ
หมายถึงว่าก่อนหน้าที่จะเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ในทวีปแอฟริกามีมากกว่านี้คนก็ไม่ต้องลำบากเท่านี้
อ่า มันมีมันมีมีมากมากกว่าเยอะมากกว่าเยอะเลยค่ะมากกว่าเยอะเลยค่ะเอ่อช่วงสิบสองปีที่พี่อยู่ที่แอฟริกาเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะการเปลี่ยนแปลงของของป่าที่มันหายไปอะค่ะเห็นเยอะแยะเลยนะคะหรือว่าภูเขาคิริมันจาโรซึ่งเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดในแอฟริกาเนี่ยนะคะสมัยก่อนหิมะคลุมเต็มไปหมดเลยนะคะยอดเขาเนี่ยเราก็บินบินบินลงมาล่างๆหน่อยก็จะเห็นชัดเจนเลยตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะหิมะเนี่ยไม่มีแล้วไปครั้งหลังสุดเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยไม่มีหิมะเลย
ค่ะ
นี่คือภาวะโลกร้อนนะคะที่มันทำลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่าถ้าเคยอ่านข่าวที่ประเทศนิเจร์ที่มีตั๊กแตนนะคะที่เข้ามาเป็นไม่รู้เป็นกี่สิบล้านตัวร้อยล้านตัวเนี่ยมันกินข้าวโพดกินไอ้พืชผลทางเกษตรของของชาวบ้านหมดเลยคราวนี้ชาวบ้านไม่มีอะไรกินเขาก็ต้องเขาก็ต้องเข้าไปหาในป่ามันก็เป็นธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
มันก็เนี่ยค่ะคือเราไปทำลายธรรมชาติมันก็มีผลกระทบมาถึงโรคที่มันจะเกิดขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวัน
แล้วการดูแลของมนุษย์หรือว่าการกระทำของมนุษย์เองล่ะคะอย่างที่ไลบีเรียเนี่ยมีข่าวล่าสุดว่าค่ายกักกันสถานที่กักกันเนี่ยก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปโจมตี
อืม คือ อ่า
ความน่ากลัวที่จะเกิดขึ้นล่ะคะอาจารย์
คือ เอางี้คุณณัฐาว่าต้นกำเนิดต้นเหตุมันมาจากที่ไหนล่ะคะมันมาจากความจนใช่ไหมความจนทำให้เขาไม่มีการศึกษาเพราะเขาไม่มีการศึกษาเนี่ยแล้วก็เอ่อเอ่อรัฐภาครัฐก็อาจจะไม่ได้ชี้แจงประชาชนมากมายหรืออะไรเงี้ยหรือว่าชี้แจงแต่ว่าเนื่องจากไม่มีการศึกษาเลยเขาก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้ว่าว่าคนเหล่านี้ที่อยู่ในแคมป์เนี่ยมีเอ่อเชื้ออีโบลาอยู่ไวรัสอยู่ใช่ไหมคะเขาก็เข้าไปเข้าไปปล้นเข้าไปปล้นเพื่ออะไรเพื่อแค่เอาเอาเอ่อผ้าปูที่นอนอ่ะผ้าปูที่นอนที่เปื้อนเลือดอ่ะเอาไปปูที่สลัมอย่างเงี้ย คือสลัมมันไม่มีผ้าปูที่นอนอยู่แล้วก็ขโมยจากไอ้ที่แคมป์เนี่ยเอาไปที่นั่น แล้วมันจะไม่ติดได้ยังไงล่ะคะไอ้คนที่ขโมยเข้าไปขโมยมันก็ติดอยู่แล้ว แล้วเอาไปที่สลัมสลัมก็ติดอีกคราวนี้มันก็ติดไปเรื่อยๆอ่ะ
ความน่ากลัวก็ยิ่งทวีคูณขึ้น
นี่ ถูกต้องค่ะถูกต้องอันนี้มันเนื่องจากอะไรก็เนื่องจากความจน ความจนทำให้คนไม่มีการศึกษาทุกอย่างเนี่ยนะคะ มันเป็นทางสังคมทั้งหมดเลยเป็นเชิงสังคมถ้าเราดูให้ดีๆ มันไม่ใช่สาธารณสุขอย่างเดียวใช่ไหมล่ะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากนักการเมืองโกงหรือเปล่า มันก็แบบโยงไปก็โยงได้ทั้งนั้นน่ะใช่ไหมคะซึ่งทำให้คนเนี่ยยากจนแบบนี้
อย่างนี้ความพยายามของรัฐบาลของประเทศเหล่านี้เองเนี่ยควรที่จะต้องหยุดยั้งที่ต้นเหตุยังไงก่อนอาจารย์
คือ คือ คือต้นเหตุเหรอคือมันต้องมี good governance ก่อนนะใช่ไหมคะแล้วก็ต้องพยายามให้ให้ความรู้กับประชาชนค่ะให้ความรู้ให้มากที่สุดจะโดยวิธีไหนก็ตามคือตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นคนแก่ๆหรือวัยรุ่นที่มันเข้าไปปล้นเข้าไปอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่รับรู้อะไรแล้วใช่ไหมคะเขาเขาคิดว่าไม่เป็นอะไรแต่เด็กๆที่มันกำลังจะเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราต้องให้ความรู้เขาโดยเฉพาะ